สองพันยี่สิบเอ็ด New Honda Big Bike ห้าร้อย Series เปิดตัวพร้อมประกาศราคาจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศไทยครับ มีการอัปเกรดออปชันมากมายที่หลายคนรอคอยและบ่นมาตลอด ไม่ว่าจะเป็นโช้คหน้าหัวกลับ ดิสเบรกคู่หน้านะครับ แล้วก็มีการปรับดีไซน์ล้อใหม่ด้วยในทั้ง สาม รุ่นย่อย รายละเอียดของทั้ง สาม รุ่นย่อยเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปในส่วนของการปรับเปลี่ยนออปชันต่างๆนะครับ มาดูกันที่ราคากันก่อนเลยดีกว่าสำหรับ Honda CBR ห้าร้อย อาร์ ครับ จะมีราคาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท Honda CB ห้าร้อย F ครับ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท และ Honda CB ห้าร้อย X ครับ สองแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท เปลี่ยนแบบนี้ราคาเดิมบอกเลยว่าโคตรคุ้มค่า แต่ใส่เต็มขนาดนี้คิดให้ดีว่าเป็นปลายโมเดลแล้วหรือเปล่าครับ Honda Big Bike ครับ สร้างปรากฏการณ์ครั้งสำคัญครับ ปลุกตลาดในช่วงเกือบจะปลายปี เกือบจะไตรมาสสุดท้ายก่อนงาน Motor Expo ในเดือนธันวาคมครับ นี่ก็เดือนตุลาคมแล้วนะครับ เรียกได้ว่าปล่อยออกมาให้หลายคนตัดสินใจกันก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงปลายปี แล้วก็เป็นช่วงไฮซีซั่นของเทศกาลการท่องเที่ยวเดินทางกัน แม้ในสถานการณ์ที่โควิดยังรุนแรงเนี่ยแต่หลายๆมาตรการก็มีการผ่อนปลนแล้วก็การฉีดวัคซีนเนี่ยในประเทศไทยของเราก็มีความคืบหน้าไปได้ตามลำดับนะครับ โดย Honda Big Bike ในตระกูล ห้าร้อย Series เนี่ยถือเป็นโมเดลที่มีความสำคัญมากกับ Honda ในประเทศไทยครับ และเป็นจุดเริ่มต้นของกระแส Big Bike ในเมืองไทย ด้วยคุณภาพที่สุดยอดแล้วก็ราคาที่เข้าถึงได้ง่ายๆในเวลานั้นครับ จนปีนี้นะครับ หลังจากที่เปิดตัวมาในปี สองพันสิบสอง ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ ยกระดับ ห้าร้อย Series ไปอีกขั้นครับผม ด้วยคอนเซปต์ที่ว่า for the real one ถ่ายทอดความรู้สึกเร้าใจสู่สาวก Big Bike ตัวจริงครับ ทั้ง สาม โมเดลใหม่จะมีการปรับในส่วนของออปชันต่างๆ ให้โดดเด่นให้น่าใช้มากยิ่งขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของโช้คอัพหน้าแบบหัวกลับของโชว่าที่รองรับการกระแทกได้ดีมากยิ่งขึ้น ให้การควบคุมที่เหนือชั้นมากกว่าเดิมครับ มีการเสริมดิสเบรกคู่หน้าที่ทำงานร่วมกับระบบเบรก เอ บี เอส ให้ประสิทธิภาพในการทำงานเหมือนกับ Big Bike ระดับท็อปนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าจะมีการแตกต่างในส่วนของคาลิเปอร์เบรกระหว่างรุ่นที่เป็น Street Use แล้วก็ตัวรุ่น Adventure นะครับ โดย CBR ห้าร้อย อาร์ และ CB ห้าร้อย F นั้น ดิสเบรกคู่หน้าของเขาจะเป็นคาลิเปอร์แบบ Radial Mount สี่ Pot ส่วน CB ห้าร้อย X นะครับ ดิสเบรกคู่หน้าจะเป็นคาลิเปอร์แบบ สอง pot เท่านั้น แน่นอนว่าช่วงล่างเนี่ยระยะยุบอะไรต่างๆ ก็ยังคงเดิมนะครับ จากข้อมูลเบื้องต้นคือทุกรุ่นมีระยะยุบโช้คหน้าที่เท่าเดิม แต่เปลี่ยนโช้คอัพหน้าใหม่เป็นหัวกลับ สี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรจากโชว่านะครับ รูปลักษณ์อาจจะเหมือนเดิมนะครับ แต่ในส่วนของไฟ แอล อี ดี ของหน้ารถเนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี ใหม่ครับ เพิ่มความสว่างมากกว่าเดิมอีก ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ให้ความปลอดภัยที่มากขึ้นกว่าเดิมครับ มาพร้อมกับล้อแม็กด้านหน้าและด้านหลังขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ดีไซน์ใหม่ใน ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ และ ซี บี ห้าร้อย เอฟ ครับ จะเป็นโช้คแบบ Y Spoke นะครับ หรือรูปตัว Y ห้า ก้านคู่ สิบเจ็ด นิ้ว ส่วน ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ครับ ล้อแม็กซ์ใหม่เช่นเดียวกันครับ แต่ด้านหน้าของเขาจะเป็นล้อแม็กซ์ขนาด สิบเก้า นิ้ว ซึ่งเป็นขนาดเดิมอยู่แล้วเนาะ พละกำลังครับยังเหมือนเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ บล็อกนี้เรียกได้ว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง จนถึงปีนี้อยู่กันมายาวนานครับ จะ สิบ ปีอยู่แล้ว มีการปรับปรุงอะไรต่างๆใหม่ แต่ก็ยังไม่ใช่เป็นเครื่องยนต์ที่เป็นแบบ the whole new engine นะครับ ไม่ใช่เป็นเครื่องยนต์ที่แบบใหม่หมดทั้งบล็อกนะครับ ยังคงพละกำลังครับ ของเครื่องยนต์ ห้าร้อย ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำ เกียร์ หก สปีดครับ มี Assist Slipper Clutch เพิ่มความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์ ด้านราคาจำหน่ายของ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ครับ จะอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ซี บี ห้าร้อย เอฟ สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท และ ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ครับ สองแสนสองหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท รถทั้ง สาม โมเดลใหม่นี้นะครับ ที่เป็นออปชันใหม่เนี่ย ตอนนี้มีพร้อมให้ทุกคนได้เป็นเจ้าของแล้วครับ ที่ Honda Big Wing ทุกสาขาทั่วประเทศตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ มี ห้า สีนะครับ แดง เทา แล้วก็ Black Metallic ซี บี ห้าร้อย เอฟ มี สอง สี แดงนะครับ แล้วก็เทา Metallic ส่วน ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ครับ จะมีแดงแล้วก็สีเขียวตัดกับสี Gunpowder Metallic นั่นเอง ราคาจำหน่ายเท่าเดิมแบบนี้เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากๆเลยทีเดียวนะครับสำหรับคนที่กำลังคิดจะเป็นเจ้าของหรือว่ากำลังมองหา Big Bike ไว้เดินทางในช่วงปลายปีนี้ เทรนด์แคมปิ้งกำลังมาแรง ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยแน่นอนว่าตอบโจทย์ในส่วนของสายเดินทางท่องเที่ยวแน่นอน ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ เองแน่นอนครับในการเดินทางไกลก็ไม่ได้มีท่านั่งที่สปอร์ตมากเกินไป ใครที่เป็นสายสปอร์ตแต่ชอบท่องเที่ยวด้วยใช้งานในเมืองด้วยเนี่ยกำลังดีครับ แต่ถ้าบอกเลยว่าในเมืองจ๋าๆในเมืองจัดๆเนี่ย ซี บี ห้าร้อย เอฟ ตัวนี้ผมการันตีเลยว่าอัตราเร่งความติดมือของคันเร่งของเขาเนี่ยใช้งานในเมืองเนี่ยมุดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอะไรเนี่ยได้รวดเร็วกว่าอีกทั้งสองรุ่นแน่นอนครับ แล้วก็สำหรับใครที่ชอบท่องเที่ยวด้วยเนี่ย ซี บี ห้าร้อย เอฟ ก็ตอบโจทย์นะ แต่ก็จะปะทะลมแรงหน่อยนะครับ ปลายฝนต้นหนาวแบบนี้กำลังมองหารถเที่ยว ห้าร้อย ซีรีส์ถือว่าตอบโจทย์เลยทั้งในเรื่องค่าบำรุงรักษา maintenance นะครับ ขนาด ซี ซี และน้ำหนักตัวรถเนี่ยที่กำลังเหมาะสมนะครับ ไม่แรงจนเกินไป ไม่แรงจนเครียด แล้วก็มีพละกำลังที่มากพอในการเร่งแซงในหลาย ๆ สถานการณ์ฉุกเฉิน ใครอยากเห็นตัวเป็นๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวมาให้ชมกันด้วยแน่นอน หลังจากที่เราเพิ่งได้คิวถ่ายทำมานะครับ เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูกันถึงการเปลี่ยนแปลงในรถรุ่นนี้อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ